ตายกี่วันแล้ว แวว คุณแปว ตายกี่วันแล้ว มันตายกี่วันแล้ว นี่ไง อ้าว เอาละเดี๋ยวลงเฟซบุ๊กสงสาร สงสารหน่อย เอาละฮะมันตายแล้วครับผมได้2 วันแล้ว
นี่ของอะไรอะ
เฮ้ย
ของอะไรอะ ชี้ศพชี้ศพ
เอามาเอาแล้วชี้เลยครับผมตำรวจพระครับผม เอาละฮะ อย่าให้เห็นหน้าละกันลงเฟซนะครับ โอเคอะไรนะ เอา
ไอคิวเสร็จแล้วอีกอันหนึ่ง iPhone 6 โอ้ยหรูจะตายพี่โสอ่ะ
ได้บนหกด้วยไอคิวด้วย
เออ